ฮัลโหลสวัสดีครับผม เจอกับผมอีกแล้ว KARN K Channel เนาะวันนี้เราก็อยู่กันกับยูฟ่าลิชชี่หนึ่งหกแปดนะครับผมมามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับบักสล็อต PG เนาะเออกับเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับผมไปลุยพี่น้องกับทุน หกพัน กว่าบาทของเรา <laughs> เออเดี๋ยวมาซื้อ free spin bet หนักหนักๆกันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืม หมุนทิ้งไปก่อนนะครับผมเนาะหมุนเลี่ยนหมุนหัวไปก่อน <laughs> เออรอดูรอดูมันเป็นสูตรครับผมมันเป็นสูตร <laughs> มันเป็นเชิงพี่น้องมันเป็นเชิงครับผม <laughs> เออถ้ามันไม่เข้าก็ไม่ต้องซื้อนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันจะหมดดากเปล่าๆนะเออถ้ามันแตกแล้วมันแตกเรื่อยๆค่อยซื้อนะครับผมไป ชมกันครับผมไปเรื่อยๆเนาะเออ ก็ bet หนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องอืม bet หนักๆกันหน่อยนะครับผมแต่ถ้าซื้อ bet หนึ่งร้อยบาทเงินไม่พอนะครับผม <laughs> bet หนึ่งร้อยน่าจะประมาณ เจ็ดพันกว่าบาทหรือเปล่านะผมจำไม่ผิดนะซื้อ free spin เกมนี้เนาะ แพงเหลือเกินนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ซื้อนะครับผม <laughs> เราจะซื้อ bet น้อยๆเนาะ ซื้อซื้อยังไงก็คุ้มครับผมแต่ บางทีก็ไม่คุ้มครับผม <laughs> เออซื้อยังไงก็คุ้มแบบไหนครับเนี่ย <laughs> บางทีมันก็ไม่คุ้มบางทีมันก็คุ้มครับผมเป็นบางวันบางเวลาบางอารมณ์ของมันนะครับผม <laughs> ต้องเล่นให้ถูกเวลาครับผมเล่นให้ถูกวันด้วยนะ เพราะฉะนั้น ต้องเล่นทุกวันครับผมวันไหนเสีย เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันได้นะครับผมเนาะ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้เลยก็เลิกซะเถอะครับผมอย่าไปเล่นเลย <laughs> เออ ไปสวยครับผมช็อตนี้สามร้อยสามสิบบาทอืมไปต่อครับผมอืมสวยครับผมยังไม่หยุดนะห้าร้อยกว่าแล้วนะครับผมเนาะ ไปต่ออืมจบครับผมห้าร้อยแปดสิบบาทเนาะเออได้อยู่ครับผม ไปต่อไปต่อ <laughs> เดี๋ยวให้มันเหลือสัก นิดๆหน่อยๆนะครับผมเนาะค่อยซื้อเนาะสวยครับผมช็อตนี้ห้าร้อยสามสิบบาทครับผมอ้าว เน็ตหายครับผมเน็ตหายขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผม <laughs> เน็ตไปหวันนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> เออบางทีมันก็ มามาหายหายนะครับผมเนาะบางทีสัญญาณมันไม่ดีนะครับผมไปลุยพี่น้องซื้อ free spin <laughs> จัดไปเบาๆครับผม สี่พันห้าร้อย บาทรอดูจะคุ้มกันหรือเปล่าเนาะอืม มันต้องคุ้มอยู่แล้วครับผมพี่น้องอืมเราเสียมาเยอะแล้วครับผม <laughs> เออ มาอีกสักอันไหม ไม่มาครับผมแค่สี่อันก็พอนะเออสี่อันก็พอ บางทีก็ไม่พอนะครับผม <laughs> บางทีก็ไม่พอนะครับผมอาจจะเสียนะ ไม่เป็นไรครับผม ดูไปเรื่อยๆครับผมอืม สวยครับผมหืมช็อตแรกก็สวยแล้วนะครับผมเนาะ จัดไป สวยครับผมหกสิบบาทนะสวยสุดๆ <laughs> เออได้อยู่ครับผมได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับผมอืมช็อตนี้ช็อตนี้ครับผมร้อยยี่สิบบาทไปต่อครับผม แจ่มไปนะครับผมเออคูณห้าไปแล้วนะพี่น้อง จะไปครับผมยาวๆยาวๆขอยาวๆครับผม โอ้โหมันตกผิดช่องครับผมไอ้ไอ้รูปไอ้แนวเนี้ย <laughs> มันคือรูปอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> คือดูไม่รู้ว่าผมมันเป็นรูปอะไร <laughs> ว่าเป็นยังครับผมสวยครับผมไปต่อครับผม ขอสัก คูณยี่สิบได้ไหมครับผม <laughs> ช็อตนี้เต็มกระดานครับผมสี่ร้อยยี่สิบบาท แจ่มนะครับผมอืมได้อยู่ครับผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับผมได้มาพันเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะซื้อไปสี่พัน <laughs> อีกสองพันกว่าบาทหายไปไหนไม่รู้นะครับผมมัน ไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมเนาะ ไปครับผมได้อยู่นะได้อยู่คูณเก้าแล้วนะครับผมสวยครับผมไปต่อยาวๆครับผม อยากเจอสักคูณคูณเจ็ดสิบแปดสิบเงี้ย <laughs> มันมีไหมครับผมเกมเกมนี้คูณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย อยากเจอครับผมอยากเจอเนาะ มาสวยครับผมไปต่อได้อยู่ครับผมสวยครับผมช็อตนี้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบครับผม ไปต่อเรื่อยๆครับผมได้อยู่ จบที่เท่าไหร่ครับผมจบกี่พันนะ สามพันสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม ไป ต่อครับผมตอนนี้เราก็ได้มาห้าพันกว่าบาทแล้วนะได้กำไรมาห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมกับ การซื้อ free spin ครั้งนี้เนาะมาได้ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเหลือสามครั้งมากับคูณสิบสามครับผมสวยครับผมช็อตนี้อืมสามร้อยเก้าสิบบาท คูณสิบสี่เข้าไปนะครับผมคูณสิบสี่ไปแล้วนะ มาครับผมอีกสองครั้งเนาะอืมขอแบบแจมๆได้เปล่า สิบนะครับผมเมื่อกี้เกือบนะครับผมแต่ไม่ยอมตก อืมได้อยู่ครับผมอืมอีกหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผมไปต่อ ไม่ไปแล้วนะครับผม <laughs> จบแล้วนะครับผมเออมาพอกันดีกว่านะครับผมเนาะ ได้มาบวกมาหกพันกว่าบาทเนาะเราเอามาหกพันกว่าบาทเราก็ได้กำไรมาประมาณ พันกว่าบาทเนาะครับผมเกือบสองพันเนาะเราก็พอกันดีกว่าครับผมวันนี้แยกย้ายพี่น้อง <laughs> ไปหาเล่นเกมอื่นต่อพี่น้องเอากำไรไปเล่นนะครับผมเนาะไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ KARN K Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมขอบคุณครับ